รู้แล้วว่ายังไงก็ต่อยเราไม่โดน
จังหวะเราเร็วกว่าครับ
อืมเขาในช้ากว่าเรา
โดนหมัดบ้างไหมครับน้องวันนี้
ไม่
ไม่โดนเลย แสดงว่าเตรียมตัวมาดีมาก
อืม
เขาบอกว่าที่เขาชกเราไม่โดนที่เขาชกยากเนี่ยเป็นเพราะว่าเราตั้งรับเน้นรับมากเกินไปเรามีความเห็นยังไงน้อง
ก็ทรงมวยครับ
ครับ
ครับ
เจอมวยหมัดหนักๆไม่รับไม่ระวังก็เสร็จอยู่เนาะ
เดินไปเดินไปเขาต่อยหมดครับ
อืมเป็นไงบ้างครับวันวันนี้พอใจผลงานตัวเองไหม
อืม
ยังไม่เท่าไหร่ครับ
ขนาดชนะแบบนี้ยังไม่เท่าไหร่ทำไมถึงรู้สึกแบบแบบนี้ครับว่าไม่เท่าไหร่
มันติดติดขัดๆหน่อยครับ
ตรงไหนน้อง
แบบอาจจะเร็วไม่พอหรือแบบหนีเยอะเกิน
อืมจังหวะจะออกอาวุธมันไม่ได้อย่างใจอะไรเงี้ยอืมอืมน้ำหนักนี้เราเป็นไงบ้าง
ก็โอเคครับ
เท่าไหร่
ร้อยยี่สิบหกครับ
ร้อยยี่สิบหกสูงกว่านี้ได้ไหมต่ำกว่านี้ได้ไหม
ต่ำร้อยยี่ห้าสูงร้อยยี่สิบเจ็ด
อืมร้อยยี่สิบห้าถึงร้อยยี่สิบเจ็ดในใจมีใครไหมในใจอยากจะแก้มืออยากจะอะไร
อืม
อยากชิงแชมป์ร้อยยี่หกคมเพชรครับ
อยากชิงแชมป์ร้อยหกกับคมเพชรชัดเจนเลย
อืม
อืม
ก็เขาบอกว่าที่แรกตัดเชือกสี่คนครับ
ครับ
อ่า
ร้อยยี่หก
อืมอืมอืมวันอ่าเหมือนเราตัดเชือกได้แล้ว
ครับ
ก็ก็อยากจะขอโอกาสชิง
อยากขอโอกาสชิงครับ
คมเพชรหลังๆเขาก็ดีมากเลยนะ เราคิดว่าถ้าเจอคมเพชรในเกมจะเป็นแบบไหน
ก็ต้องซ้อมให้หนักขึ้นกว่าเดิม
อืมอืม
เพราะเขาแข็งแรง
อ่าฮะชิงแชมป์แล้วเนอะยังไงก็ต้องร้อยเปอร์เซ็นต์
ก็ต้องเต็มที่ครับ
วันนี้แฟนคลับ FC เรายิ้มกันทั่วหน้าเลย มีอะไรจะพูดกับแฟนๆหน่อยไหมน้อง
ก็ขอบคุณทุกกำลังใจครับไฟต์หน้าต้องดีกว่านี้ครับ
ครับผมยินดีด้วยครับ ยินดีด้วยครับเพชรรุ่งในไก่แปดริ้วครับ
นี่ครับ